ชัยชนะที่ต้องแลกด้วยเหงื่อและความอดทน มิเกล อาร์เตต้าพูดชัด หลังเกมอาร์เซนอลเปิดบ้านเฉือนคริสตัลพาเลซ หนึ่งต่อศูนย์ ในค่ำคืนที่ไม่ง่ายเลยสำหรับเดอะกันเนอร์ส แต่พวกเขาก็ยังรักษาตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น เกมนี้เล่นกันที่เอมิเรตส์สเตเดียม และแน่นอนว่าแฟนปืนใหญ่นั่งไม่ติดตลอด เก้าสิบ นาที เพราะแม้จะครองเกมได้เหนือกว่า แต่คริสตัลพาเลซก็เล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยม กระทั่งนาทีที่ สามสิบเก้า ประตูสำคัญก็มาถึง เอเบเรชี เอเซ อดีตแข้งของอินซีผงาดฟ้า กลายเป็นฮีโร่ของทีม เมื่อเขายิงประตูสุดสวยใส่ต้นสังกัดเก่า พาอาร์เซนอลออกนำหนึ่งต่อศูนย์ และแม้พาเลซจะพยายามบุกกดดันช่วงท้าย แต่แนวรับปืนใหญ่ก็ปิดเกมได้อย่างเยือกเย็น จบเกม อาร์เซนอลเก็บ สาม แต้มสุดล้ำค่านำจ่าฝูงต่อไปด้วยแต้มเหนือบอร์นมัธอยู่ สี่ คะแนนเต็ม มิเกล อาร์เตต้าเปิดใจหลังเกมด้วยรอยยิ้มและความภาคภูมิใจว่า ผมมีความสุขมาก เพราะเรารู้ว่าเกมนี้ยากแค่ไหน มันเป็นชัยชนะที่สำคัญกับทีมที่ดี วันนี้เรามีความเด็ดขาดและเล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยม กุนซือชาวสเปนยังไม่ลืมชื่นชมลูกทีมทุกคน โดยเฉพาะตัวสำรองที่ลงมาช่วยพลิกสถานการณ์ นักเตะสมควรได้รับคำชม พวกเขาต่อสู้ต้องการชัยชนะ และ ห้า ตัวสำรองที่ลงมาก็สร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจน คุณดูเกมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกสิ ไม่มีเกมไหนง่ายเลย คุณต้องเล่นให้ดีจริงๆ ถึงจะชนะได้ ส่วนประตูสุดสวยของเอเซ่ อาร์เตต้าเอ่ยสั้นๆ แต่ชัดเจนว่า เขายิงได้อย่างวิเศษ อย่างไรก็ตาม เกมนี้อาร์เซนอลก็ต้องเจอกับเขาไม่สู้ดีนัก เมื่อบูกาโยซากาถูกเปลี่ยนออกกลางครึ่งหลัง อาร์เตต้าเผยว่าซาก้าป่วย เขาได้ไม่ซ้อมเลย แต่พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจะลงสนาม พอเกมผ่านไปเขาเริ่มอ่อนแรง เราไม่อยากเสี่ยงให้เขาเจ็บเพิ่ม ขณะเดียวกัน กาเบรียลมาติเนลลี่ที่ลงมาแทนก็เดินกระเพลิกหลังจบเกม กุนซือปืนใหญ่บอกเพียงว่าเขารู้สึกบางอย่าง เรายังไม่แน่ใจว่าเป็นกล้ามเนื้อหรืออย่างอื่น ต้องตรวจเพิ่มพรุ่งนี้ ยังมีอีกสองราย อย่างกาเบรียลมากาเลส และเดแคลนไรซ์ที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากอาการเจ็บเช่นกัน อาร์เตต้าเผยว่าเดแคลนเจ็บตั้งแต่ครึ่งแรก แต่เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นตรงน่องหรือเอ็นร้อยหวาย แม้จะต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บหลายราย แต่ชัยชนะนัดนี้ของอาร์เซนอลก็ยืนยันให้เห็นถึงหัวใจของทีม ทีมที่พร้อมต่อสู้ทุกวินาทีเพื่อเป้าหมายถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก แฟนปืนใหญ่คิดยังไงกับฟอร์มของทีมตอนนี้ และกังวลเรื่องอาการของซากากับมาติเนลลี่กันหรือเปล่า แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ